ชั้นไหนชั้นไหนไม่ใช่เหรออีห้องห้องเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เราไปส่งงานแล้ว ส่งงานแล้วเขาบอกว่า
ห้องห้องที่มันเข้าไปข้างในได้อีกอ่ะ
อ๋อไม่อะ
จริงเหรอ
มันเข้าไปได้เหรอ
ไม่มีป้ายไม่มีป้ายครูด้วยเออ
อีกฝั่งนึงอ่ะอีกฝั่งนึงอ่ะ
มันลึกอยู่นะ ไม่แล้วมันแบบว่ามันมันเหมือนมันจะเชื่อมไปอีกห้องนะ
ใช่เราเชื่อม
โดนหลอกอีกแล้วโดนหลอกงาน แล้วทำไมเขาถึงไปติดป้ายห้อง
จำได้ว่า
เพราะว่าแกชอบความลึกลับ
ใช่เหรอบ้า ไม่ใช่
มันหรือว่า
มันไม่
มันมันจะแบบมันจะแบบเป็นเป็นเป็นทะลุแบบทางเดินเลยอะ
มันเป็นทางเดินอะ คุณคุณคุณรู้เลยมั้งครับ
เราก็มา
อีที่อะกูว่ามันเหมือนมันทะลุไปอีกชั้นอีกอีกอีกตึกหนึ่งอะ
ใช่ไหม
ใช่ มันเหมือน
มีทางเดินอะ
มันเหมือนทะลุไปตึกไม่ SC หนึ่งก็ SC อะไรอะ
เฮ้ยไม่
ไม่ใช่ SC หนึ่ง SC เลย
ชั้นห้าวะ
ป้ายห้อง
เดินไม่ถึงชั้นเลยทีเนี้ย
เดี๋ยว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 
คืออะไรอ่ะคือตรงไหนอะ
เดี๋ยวก็รอรอ
คือใครเกิดชั้นสามวะ
ไม่รู้
Door closing
วันนี้เราจะวันนี้จะส่งงานกี่โมง
ประตูกำลังปิด
ไม่รู้
Door opening ประตูกำลังเปิด
กูเริ่มร้อน ใช่ปะ
สุดอะไรใช่ไหม
ฮะ คือว่าแปลกๆนะ
สุดแล้วนะสุดแล้วนะมึง
เฮ้ย ไม่ใช่ เขาไปตึกไหนวะวันนั้นอะ
ต้องถึงนี้ดิไม่ถึง
ไม่ใช่ ไม่
เอ้ยเราก็ลองเดินทะลุไปฝั่งนู้นไหมล่ะ
สรุปอยู่ฝั่งนู้น
กูว่าเขาไปอีกตึกอะ
หรือว่าฝั่งนู้นวะ
เอา
มึง ฝั่งนู้นเหรอ
ไม่รู้กูว่าเขาไปอีกตึกอะวันนั้นที่เดินตามไปอะแต่กูจำไม่ได้หรอกนะแต่รู้ว่าขึ้นบันไดมา
มึงว่าถามเขาว่าเขาจะรู้กันไหมวะ
ไม่เราต้องเราต้องพูดเอง
พอเลยนะ
เออไอ้ห้าคนเราหาคอนเทนต์อีกอะ
สมัยกี่โมง
หรือว่ามันอยู่ฝั่งนี้วะมึง
ไม่รู้ เออ ไม่แน่ ที่มันเดินลัดไปต่อได้อื้อหือจะได้ส่งงานไหมเนี่ย
หรือว่าไปฝั่งนู้นมา
เฮ้ยแต่อันนี้มันก็เดินลัดไม่ได้นะเว้ยมันเป็นห้องน้ำ
นี่มันไม่รันแล้วอ่ะ ข้างล่างเปล่า
เออไปไหนอะอ้าว มันลงดิไปขี้เหรอ
มันไปอีกตึกหนึ่งเหรอ
ไม่รู้
ไหนวะ
กูกูจำได้ว่ามันข้ามไปอีกตึกอะมันทางเดียวกับที่เราไปอันนั้นอะ SC สอง SC หนึ่งอะที่เราติวอะไอที่เราไปติวอันนั้นอะที่ไปติวข้อสอบอะ
ตอนนั้นน่ะกูจะไปแต่ว่า
ถ้าคือข้อสอบ
ชั้นสาม
ชั้นสามเหรอ ไม่เข้าใจ
แม้มันความจำดีอะเราเรื่องอะไรจะทาง
เอ้ยชั้นสามไม่ใช่เหรอเออไปเนี่ย
หลงมากอะ
ฝั่งนี้ปะ
เอ้ย คุ้นคุ้นเริ่มคุ้น แต่กูว่าตัน กูว่าตัน กูว่าตัน เอ้ย อันนี้ถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้ว เฮ้ย รอวินก่อนไอ้วินมันเพิ่งลงมา เอามึงส่งให้มันเหรอ ไปดิ นี่ทางนี้เนี่ยบอกมันมันเหมือนข้ามไปตึกอะไปอีกไปอีก เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าอะเจอแล้วนะครับทุกคน ถูกแล้ว
นี่ไม่กีฬาอะไรก็ไม่รู้
เออ ห้องอะไรก็ไม่รู้บ๊ายบาย จบการส่งงาน